อาจารย์พูดถึงคุณธรรมนัสผมถามต่อเลยเรื่องคุณธรรมนัสเนี่ย คุณธรรมนัสออกมาพูดออกมาส่งสัญญาณแล้วนะฮะดูเหมือนว่าคุณธรรมนัสจะ save บิ๊กป้อมอยู่คนเดียวนะถ้าที่ผมฟังเนี่ย บอกว่าบิ๊กป้อมเนี่ยไม่ได้ดูแลไม่ได้เป็นรัฐมนตรีที่ดูแลอะไรอาจจะไม่มีปัญหาแต่รัฐมนตรีหลายๆคนรวมถึงแกใช้คำว่ารัฐมนตรีปากดีด้วยนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคือต้องระมัดระวังดูเหมือนร้อยเอกธรรมนัสกลับกลายมาขู่ รัฐมนตรีในพรรคร่วมรัฐบาลแทนอันนี้มันส่ออะไรออกมาสื่ออะไรออกมาฮะ
มันปาหี่ไหมอาจารย์ผมถามเพิ่ม
เออเออ
คือ ผมเริ่ม อย่างที่คุณว่าแหละครับว่าคุณธรรมนัสเนี่ยเริ่มกลายเป็นพูดอะไรมาเนี่ยน้ำหนักพลังความพูดเนี่ย เริ่มคนไม่ค่อยจะเชื่อตามละ นะครับ
อืม
คือเหมือนอย่างเงี้ยผมเรียนพวกคุณสองคนนะเคยคิดว่าเหมือนรีวิวหนังใช่ไหมฮะ spoil หนังเรียบร้อยโอ้น่าดูมากเลยมันแน่ๆแต่พอปุ๊บเราได้ตั๋วหนังมาปุ๊บเนี่ยจู่ๆเราไม่อยากเข้าโรงหนังอ่ะคุณมีอารมณ์แบบนั้นไหม
เออ
รู้แล้วว่าพระเอกมันต้องตายตอนจบ
อืม
คุณธรรมนัสพูดอะไรอะไรเงี้ยหมดทุกอย่างเนี่ยแต่เราเห็นหลายครั้งหลายคราเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเนี่ย
อืม
มันปิดทางเลือกการเคลื่อนไหวทางการเมืองของคุณธรรมนัสนะบางทีเขาไม่เชื่อ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างการตั้งกรรมาธิการไอ้ พิจารณางบประมาณเนี่ย ที่เป็นสัดส่วนจากพรรคเศรษฐกิจไทยคุณไผ่ลิกคุณอะไรก็ตามแล้วก็พรรคเล็กที่มีความใกล้ชิดคุณธรรมนัสเนี่ย เท่ากับคุณธรรมนัสสมหวังแล้วจู่ๆคุณก็จะมาบอกว่าไม่ไว้วางใจคนนั้นคนเนี้ยเฮ้ย มันใช่เหรอ ผมยอมคุณทุกอย่างแล้วคุณยังมาทำแบบคุณ
อืม
กับผมอย่างนี้อีกเหรอในทางการเมืองคุณธรรมนัสเนี่ยโดนประจานนะครับ
เออ
นึกออกไหมฮะ
ครับ
นะจะบอกว่าฟังพวกคุณประวิตรอ่ะใช่ เพราะทุกคุณมีทุกวันนี้มาถึงทุกวันนี้ได้เพราะคุณพลเอกประวิตรเนี่ยดลบันดาลเสกให้หมด แต่เอาจริงๆเนี่ย
อืม
คุณธรรมนัสเนี่ยคือเพิ่งเริ่มต้น นะครับเพิ่งเริ่มต้นสร้างอำนาจต่อรองทางการเมืองแต่ไม่ได้มีอิทธิพลเอาจริงๆแล้วตอนแรกๆผมอาจจะหลงเชื่ออาจจะว่ามีพลานุภาพฤทธิ์เดชอะไรต่างๆนะครับ
อืม
เพราะว่าด้วยความเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐในการระดมสรรพกำลังทางการเมืองใช้สอยระบบกลไกต่างๆอาจจะได้ นะฮะแต่ว่าถ้าคุณไม่มีคุณประวิตรล่ะ
อืม
เราก็เห็นนะฮะไม่งั้นพี่น้องพ่อลูกตระกูลช่างเหลาไม่ย้ายออกหรอกนั่นคนที่รู้ใจคุณธรรมนัสดีที่สุดอ่ะ
อา
ทำไมไม่ ร่วมหัวจมท้ายอยู่ด้วยกันล่ะ ถูกไหมครับ
อืม
นั่นเขาก็ต้องเห็นสัญญาณลมทางการเมืองเฮ้ย นะฮะโทษนะครับ พรรคของคุณธรรมนัสสสส่วนใหญ่มาจากภาคอีสานนะ ถูกไหมครับ
ใช่
อืม
16หรือ18คนอะไรก็ตามเนี่ยโทษนะครับคุณธรรมนัสเป็นหัวหน้าพรรค ด้วยความเคารพด้วยภาพลักษณ์ที่เป็นอยู่เนี่ย อ่ะผมถาม พอจะชนะใจใครสักคนได้ไหมที่จะเลือกเข้ามาเนี่ยเอาตรงๆ ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาได้เนี่ยผมนึกไม่ออกนะจริง งั้น ท่านอาจจะเก่งในเรื่องในสภาแต่โลกความเป็นจริงเนี่ย มันน่ากลัวนะผมคิดว่าประตูปากประตูนรกทางการเมืองจะเจอกำลังรออยู่เนี่ยว่าอะไรคือของจริง
อา
นะครับ
อืม
ครับ
คือท่านเคลื่อนไหวได้ณขณะนี้ทำได้มีอำนาจบอกเชิดชูคุณประวิตรอะไรต่างๆทำไป
อืม
นะครับเพราะคือเสาหลักเสาสุดท้ายที่คุณธรรมนัสจะเกาะและพิงไว้ นะครับนอกนั้นคุณก็แน่นอนน่ะ
อืม
คุณธรรมนัสยังไม่สร้างพันธมิตรที่มันมีพลานุภาพที่คุณธรรมนัสจะ อำนาจต่อรองเพิ่มอำนาจต่อรองให้ตัวเองได้นอกจากพิงกับคุณประวิตร
อืม
หรือไม่ก็มีแค่ศัตรูทางการเมืองรายล้อมเต็มไปหมดเนี่ยนะครับ
อืม
หรือการชูเพื่อนบ้านเก่ามาจากเพื่อไทยอะไรด้วยกันเนี่ย
อืม
ด้วยความเคารพ คุณธรรมนัสจะหันหลังกลับไปเพื่อไทยคุณก็ไม่อยู่แถวหน้าคุณก็ต้องไปอยู่แถวธรรมชาติที่คุณเคยออกมาน่ะระดับไหนก็อยู่ระดับนั้น
เออ
อืม
ครับคือสุดท้ายอาจารย์มองว่ายังไงก็แล้วแต่ร้อยเอกธรรมนัสจะพูดอะไรจะส่งสัญญาณขู่ใครสุดท้ายก็ยกมือให้พลเอกประยุทธ์
ผมคิดว่าเขาสงวนสิทธิ์แต่ว่าคนอื่นหรืออะไรก็หรือกับบางคนเนี่ยนะครับคืออาจจะเฉพาะตัวแต่ในส่วนของพรรคของคุณธรรมนัสเนี่ย
อืม
นะครับ คงไม่มีปัญหาแล้วตามฟอร์มก็คงแก้ตัวว่าเป็นเอกสิทธิ์ นะผมคงไม่ไปแทรกแซงมีมารยาทผมเป็นคนมีคือแกจะแต่งคำพูดหล่อๆเสมอหลังๆคุณธรรมนัสคุณสังเกตดีๆใช่ไหม
อืม
เอาประโยชน์แล้วก็ตัวเองก็จะพูดเอาประโยชน์ประชาชนเป็นที่ตั้ง1 2 3 4ครับฟังดูดีครับ
อืม
เห็นด้วยครับที่พูดมาเนี่ยแต่ในแง่
อา
ความเป็นจริงเราอีกเรื่องหนึ่งนะที่เราเห็น ใช่ไหมครับ
อืมอาจารย์ไม่ให้เครดิตเขาหน่อยเหรอเวลาเลือกตั้งซ่อมพลังประชารัฐก็ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยลงไปในพื้นที่แล้วก็ชนะเหมือนกันนะ
คือผมคิดว่าพลังสื่อนะเป็นมีอันบางทีช่วยปั่นนะ ผมเริ่มคิดว่าไม่น่าจะใช่ของจริงซะแล้วเนี่ย นะครับผมคิดว่าได้เพราะเครดิตของเอาล่ะ คือคุณธรรมนัสเหมาะกับการทำงาน หลังฉากทำงานใต้ดิน แต่เมื่อตัวเองมาอยู่งานบนฉากความเคลื่อนไหวต่างๆมันจะปรากฏ ว่าคุณธรรมนัสเนี่ย อาจจะโตได้เนี่ยคือพูดง่ายๆว่าเหมือนม้าพยศน่ะ เลี้ยงม้าพยศเลี้ยงยังไง ให้เป็นประโยชน์แต่อย่าให้โต นะครับ
อ๋อ
อืม
งั้นคุณประวิตรเนี่ยคงจะใช้แบบนี้มาตลอด
อืม
นะครับคืออาจจะดูลักษณะธรรมชาติคนแบบคุณธรรมนัสเป็นขุนพลทางการเมืองที่ใกล้ชิด แล้วเครดิตของคุณประวิตรเฉพาะคุณก่อนหน้านี้คุณประวิตรเป็นหมู่บ้านกระสุนตกนะตอนยังไม่มีคุณธรรมนัสใช่ไหมฮะ ช่วงรัฐบาลคสช.แรกๆเนี่ยคือ3ป.อะไรที่ไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยคุณประวิตรเนี่ยต้องเป็นหมายหัวโดนตั้งคำถามก่อนแต่พอการดึงคุณธรรมนัสอะไรเข้ามาเนี่ย
อืม
เสื้อเกราะใส่เสื้อเกราะเนี่ยมันที่ชื่อธรรมนัสรับแทนแต่ขณะเดียวกันภาพหรือบารมีคุณทำของคุณประวิตรขับเคลื่อนสูงขึ้นตามลำดับ
อืม
อืม
งั้นต่างฝ่ายต่างพึ่งพากัน
ครับ
นะครับต่างฝ่ายต่างพึ่งพากันแล้วท้ายสุดเนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะฮะว่าท้ายสุดยิ่งนานวันขึ้นเนี่ยนานวันเข้าเนี่ย ผมว่าเครดิตคุณธรรมนัสในทางการเมืองก็อย่างว่าละครับ
อืม
นะฮะ ก็ตามที่เห็นเนี่ยเริ่มไม่ค่อยมีพลานุภาพเท่าไหร่ละ นะครับ
ครับครับอาจารย์วันอาทิตย์นี้จะมีโรดโชว์ครั้งแรกของพลังประชารัฐซึ่งหัวเรี่ยวหัวแรงหลักคุณสุชาติชมกลิ่นเขาพาไปลงที่ชลบุรียังทันไหมอาจารย์โรดโชว์เขายังทันไหมยังสร้างกระแสได้อีกไหมยังรองรับศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ดูแลโดนถล่มเละแน่ๆเนี่ยยังแก้ได้ทันไหมโรดโชว์เขาเนี่ยอาจารย์นะ
คือโรดโชว์ก็ทำได้ชลบุรีก็ได้เท่านั้นนะฮะว่า8+2ใช่ไหมเป็น10ที่นั่งกะว่ายกจังหวัด แต่ถามบ้านใหญ่ด้วยนะครับ ว่าเขายอมไหมถูกไหมครับ แล้วก็การแบ่งสัดส่วนอะไรต่างๆคือคุณสุชาติเดิมพันสูง ลำพังสสเศรษฐกิจไทยก็ไม่รู้จะยกมือให้คุณสุชาติกี่คนลำพังในพรรคตัวเอง ใช่ไหมครับจะยกให้คุณสุชาติกี่คนอันนี้คือโจทย์หนักเทียบกับรัฐมนตรีคนอื่นที่ถูกไม่ไว้วางใจ นะครับแล้วสิ่งสำคัญเนี่ย เอาตรงๆนะว่า คุณสุชาติเนี่ยจะต้องเรียนรู้ทางการเมือง อะไรอีกเยอะมาก นะครับความเป็นรัฐมนตรีท่านอาจจะถือว่ามาเร็ว แต่หลายๆเรื่องแม้กระทั่งความคิดชุดทางความคิดที่เราจะมองว่าฝากความคาดหวังหรือทำงานเพื่อรักษาผลประโยชน์ประเทศเนี่ยผมจำได้หนึ่งผมตกใจเลย
อืม
แกพูดเรื่องประวัติครอบครัวเลยว่าคุณพ่อเคยไปอยู่ซาอุดิอาระเบียจำได้ไหมที่ช่วงหนึ่งเราเปิดสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบีย
ใช่ๆ
นะครับไปใช้แรงงานแล้วบอกเดี๋ยวซาอุจะได้เจอแรงงานไทยผมตกใจว่าเฮ้ยไม่คิดว่าแรงงานไทยจะพัฒนาศักยภาพดีกว่าที่จะไปทำงานแบบที่เคยเป็นเมื่อ30ปีที่แล้วบ้างเลยเหรอ
อืม
เออ
นึกออกไหมครับว่าเจ้ากระทรวงยังมองว่าคนไทยจะต้องไปใช้แรงงานในตะวันออกกลางแบบอาชีพทักษะแบบเดิมๆอ่ะ
อืม
ซึ่งทุกวันนี้คนไทยไปในประเทศตะวันออกกลางไปงานพวกอุตสาหกรรมการบริการพนักงานโรงแรมพนักงานพวกนวดสปาพวกอะไรต่างๆไม่ใช่พวกไปรับเหมาก่อสร้างหรือไปตามแคมป์คนงานแบบเดิมเนี่ย
อืม
มันลดลงแล้วนะครับ ไอ้เนี่ยคือเราเห็นแล้วแค่วิสัยทัศน์ชุดความคิดอย่างเงี้ย
อืม
คุณสุชาติยังไม่สามารถหลุดจากกับดักอะไรสร้างอะไรใหม่ๆถ้าจะบอกว่าเดี๋ยวนี้แรงงานไทยมีความเป็นอินโนเวชันแล้วนะถ้าผมพา
อืม อืม
ไปเนี่ยพี่น้องแรงงานไปที่ซาอุดิอาระเบียผมเข้าใจเลยว่าผู้ประกอบโรงงานผู้ประกอบการหรือนายจ้างเขาจะ เซอร์ไพรส์ว่าเรามีพัฒนาการอย่างไม่หยุดยั้งโอ้ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ใช่ไหมอีกเรื่องนึงเลยอ่ะ
อืม
นั่นก็เห็นว่าแน่นอนครับว่าคือการเป็นรัฐมนตรีก็คือการเข้ามาด้วยโควต้าด้วยมาจำนวนสสยกจังหวัดด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
แต่ลืมไปว่าการที่จะต้องหมวกอีกใบหนึ่งเนี่ยจะต้องเรียนรู้งานทางการเมืองงานบริหารประเทศด้วย ผมไม่มั่นใจว่าคุณสุชาติเนี่ยนะครับจะ สร้างบารมีหรือความไว้วางใจเพียงพอหรือเปล่าแน่นอนแต่ขณะนี้ อาจจะเป็นคนที่คุณประยุทธ์ไว้ใจในระดับ top list ต้นๆสูงสุด
อืม
นะครับ ซึ่ง ในแง่หนึ่งเนี่ยผมก็ได้เอาให้กำลังใจนะพยายามเถอะนะพยายาม เมื่อมาถึงพี่มาไกลขนาดนี้แล้วก็ต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะครับ
อืม
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ